หาขึ้นไปเลยอ่ะ
เนี่ยไม่เอาผ่าขึ้นมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวดึงให้ท่านยกล้อ
ฮะ
เข้ารูนี้ก็ได้ที่จริงมาตรงเนี้ย เออเดี๋ยวมาเลย เออ
ไม่เป็นเป็นไม่ได้ติดท่อ
ติดป่ะ
ติดท่อฝั่งนี้
บิด
เดี๋ยวที่หารถก็ได้ดูก่อน ติดท่อฝั่งนี้น่ะฝั่งนี้มันติดหิน
อ๋อ โอเคโอเค
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องพุ่งไปนู่นเลยอ่ะ
ขวาล่องนั้นปะล่ะล่องนั้นได้ปะล่ะ
ลองดูก่อน
ดันได้ไหมเดี๋ยวดันให้
มันมีทางที่เราไปได้
โอ้ เอาเรื่องเลย เขารู้ไหนเขารู้นี่เหรอ รู้นี้ก็ได้ พี่จะรู้นู้น รู้นู้นดีกว่า ตามรอยเลยพี่ ยางหนาๆได้อยู่
ลากไม้เลยล้มเลย
ไปเลยไปเลย ค่อยๆปั่นเอา เฮ้ยของแน่ เฮ้ย เฮ้ย ของแท้ว่ะ
ได้แล้ว
สายดูที่สองเซียนโคตรเจ๋วเลย